ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดันพื้นและก็พุ่งหลังครับอยู่ที่ 5 เซตเซตละ 12 ครั้งพักระหว่างเซต 40 วินาทีนะครับ ไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไปต่อที่เซตที่ 2 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เราจะไปต่อที่ เซตที่ 3 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12